สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องปุ๋ยครับ หลังจากที่ เก็บผลผลิตนะครับไปแล้ว เฮากลับมาฟื้นฟูครับ ให้พริกของเฮาฟื้นตัวนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บผลผลิต ระยะต่อไปนะครับ ปุ๋ยที่เฮามาฟื้นฟูนะครับ หลังจากเก็บ ผลผลิตไปแล้วนะครับ เฮาก็วกกลับคืนมาใส่ปุ๋ยสูตรเดิมตั้งแต่เริ่มแรกที่เฮาปลูกนะครับ ก็คือปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะครับ สูตรเสมอนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะ ให้บักพริกเฮานะครับ ฟื้นฟูนะครับ ติดหมากติดผลนะครับ แต่งตัวใหม่นะครับ ให้ผลผลิตของเฮานะครับ เพื่อที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ออกดอกออกผล เก็บอีกต่อไปนะครับ มีพี่น้องถามมาว่านะครับ ปุ๋ยนี่ เฮาต้องใส่จักสูตรเพิ่นว่านะครับ ต้องใช้กี่สูตรทั้งหมดในการปลูกพริกนะครับ อันนี้ก็ ตอบยากคือกันนะครับ พี่น้องเพราะว่า เอาเฉพาะสวนของผมเนาะนะครับ ของผมเองนี่ หลักๆสองสูตรครับ ใส่สองสูตร ก็มีสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ สูตรเสมอครับพี่น้อง ใส่มาตั้งแต่ ลงหลุมลงแปลงปลูกนะครับ จนกระทั่ง มาหอด ติดดอกนะครับพี่น้อง พอมาติดดอกนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ทางใบนี่ก็เป็นปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ เป็นฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับหรือว่าปุ๋ยน้ำครับพี่น้อง พอบักพริกนะครับติดตาดอกแล้วว่าช่วงมาพริก ติดดอกนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นฮอร์โมน เปิดตาดอกนะครับฮอร์โมนเปิดตาดอกนี่ เราต้องฉีดนะครับเด้อ ในช่วงที่บักพริกเริ่มติดดอกนะครับ เพราะสิเฮ็ดให้พริกของเฮานี่ ติดดอกคั่วดอกเหนียวนะครับดอกบ่ร่วงดอกบ่หล่นครับพี่น้อง นะครับ เฮ็ดให้หมากเฮาใหญ่นะครับ ส่วนทางดินนี่ก็ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับทางดินนี่ เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับแต่ว่าผมผสม กับน้ำนะครับ ละลายน้ำให้ทั้งสายน้ำหยดครับพี่น้องให้ทั้งสายน้ำหยดนะครับ กะให้บ่หลายครับ ให้น้อยๆนะครับ ผมให้ สี่โลนะครับต่อหนึ่งไร่นะครับพี่น้อง สำหรับสูตรการให้ปุ๋ยนี่ก็ บ่แม่นสูตรตายโตครับ ผู้ลังสวนผู้ลังคนเพิ่นก็ สามโลนะครับ ต่อหนึ่งไร่ผู้ลังคนก็ห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่นะครับ เฮาก็เบิ่งพริกเฮาครับ เบิ่งหมากพริกเฮาว่า ต้นเพิ่น ยังงามอยู่คือเก่าบ่นะครับโทรมบ่ ถ้าหากว่าพริกเฮา บ่โทรมนะครับ ก็เบิ่งก็ยังงามอยู่นะครับ เฮาก็บ่จำเป็นต้องให้หลายครับพี่น้อง สามสี่ โลต่อไร่เนี่ยก็ถือว่าหลายแล้วนะครับสำหรับทางดินนะครับพี่น้อง ปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนี่ มาให้ช่วงที่บักพริกติดตาดอกนะครับบักพริกเริ่มติดดอกนะครับพี่น้อง ให้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราสิเก็บหมากครับพี่น้อง สำหรับช่วงที่หมากพริก ติดดอกนะครับหรือว่าดอกบานนี่ มีพี่น้องถามว่าสิฉีด อันสารกำจัดแมลงได้บ่ว่าซั่นนะครับ ถ้าหากว่าช่วง ดอกบานนะครับ ช่วงดอกแบบพริกมันบานดอกว่าพริกติดบานแบบนี้นี่บ่ต้องฉีดก็ได้ครับ ถ้าหากว่าบ่มีแมงมารบกวนนะครับ บ่มีแมงวีขาวบ่มีเพลี้ยบ่มีหยังมารบกวนนี่ เฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดนะครับ เพราะว่าช่วงที่ บักพริกติดดอกดอกบานนี่บ่อยากให้ฉีดนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องฉีด เฮาก็ผสม น้อยๆนะครับ บ่ต้องผสมหลายครับพี่น้อง แต่ก็มีอยู่ครับมีตัวยาบางยี่ห้ออยู่นะครับที่เพิ่น ฉีดผ่าดอกใดนะครับแต่ว่าผมก็บ่เคยซื้อมาใช้นะครับเพราะว่า อยู่สวนบ่มีความจำเป็นนะครับก็เลยบ่ได้บ่ได้ใช้นะครับ ครับพี่น้องก็ลองสอบถามเบิ่งตามร้านขาย ผลิตภัณฑ์นะครับทางการเกษตรนะครับพี่น้อง ก็ เรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องปุ๋ย ก็คือใส่อยู่แค่สองสูตรนี่ก็พอแล้วครับพี่น้องบ่ต้องหลายสูตรนะครับ พี่น้องผู้ลังคนผู้ลังสวนนะครับ เพิ่นก็มี ผู้ลังคน สามสี่ สูตรครับพี่น้อง นะครับ เปลืองเงินโดยใช่เหตุครับพี่น้อง หลายสูตรก็เปลืองเงินนะครับ เพราะว่าปุ๋ยบางสูตรมันก็บ่มีความจำเป็นที่เราต้องใส่นะครับ ผู้ลังสวนผู้ลังคนนี่ ใส่อยู่สูตรเดียวจนกระทั่งเก็บขายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบ่จำเป็นต้องหลายสูตรครับพี่น้อง เอาแค่สองสูตรก็พอนะครับสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า แล้วก็ช่วง หมากพริกติดดอกสิออกหมากนะครับเร่งให้ผลให้หน่วยเฮามีน้ำหนักติดหมากดกกระสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับพ่อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ